นิทานเรื่องแม่มดขาตะเกียบ กาลครั้งหนึ่งณดินแดนที่ไกลแสนไกล ยังมีสาวน้อยนิสัยดีชื่อมาชาเธออยู่กับพ่อและแม่เลี้ยงใจร้ายแม่เลี้ยงจะคอยหาทางกำจัดมาชาเสมอ นางจึงสั่งให้มาชาเดินทางไปยืมเข็มกับด้ายจากแม่มดบาบายาก้าลูกพี่ลูกน้องของนางซึ่งก็หมายถึงให้บาบายาก้ากินมาชาเสีย รุ่งเช้าแม่เลี้ยงให้เศษขนมปังและกระดูกติดเนื้อชิ้นเล็กๆเป็นอาหาร ระหว่างทางมาชาได้แบ่งขนมปังให้สัตว์ต่างๆกิน สัตว์ทุกตัวต่างอวยพรให้มาชาเดินทางโดยปลอดภัย ไม่นานมาชาก็เดินทางมาถึงบ้านเก่าๆทรุดโทรมและมีหยากไย่หลังหนึ่ง
โอ้ บ้านหลังนี้คงเป็นบ้านของบาบายาก้าแน่ๆ เพราะแม่เลี้ยงบอกว่าในป่าลึกแห่งนี้มีเพียงบ้านของบาบายาก้าเท่านั้น นั่นก็คงหมายถึงบ้านหลังนี้แน่ๆ แต่ทำไม จึงดูทรุดโทรมเหมือนไม่มีใครอยู่
โอ้ มีคนหลงมา ไม่ฆ่าสิงโตเฝ้าบ้านของบาบายาก้ากินซะดีๆ
โอ้ อย่ากินข้าเลย ข้าไม่อร่อยหรอกท่านสิงโต เออ ดูท่าทางท่านคงหิวมาก ใช่แล้ว ข้ามีกระดูกติดเนื้ออยู่หนึ่งชิ้น ถ้าท่านไม่รังเกียจ ข้าขอมอบให้ท่าน
กระดูกติดเนื้อ ข้าไม่เคยได้ลิ้มชิมรสเนื้อมานานแล้ว อยู่บ้านนี้บาบายาก้าให้ข้ากินแต่น้ำต้มหญ้าจนข้าจะกลายเป็นสิงโตขาดอาหารอยู่แล้ว ขอบใจขอบใจจริงๆ เออข้าคือสิงโตเฝ้าบ้านของบาบายาก้าแล้วเธอคือ
ฉันคือมาชาจ้าแม่เลี้ยงของฉันให้เดินทางมาขอยืมเข็มกับด้ายจากบาบายาก้า
ยืมเข็มกับด้ายจากบาบายาก้า เออข้าว่าเจ้าเดินทางกลับจะดีกว่า มายืมเข็มกับด้ายจากแม่มดบาบายาก้าเนี่ยมันอันตรายมากนะเดินทางกลับเถอะ
ไม่ได้หรอก ถ้าข้ากลับไปโดยไม่มีเข็มกับด้าย ข้าต้องถูกแม่เลี้ยงลงโทษแน่ ข้าไม่อยากถูกลงโทษ ข้าต้องมีเข็มกับด้ายกลับไปด้วย
เออข้าเตือนเจ้าแล้วนะมาชา เอองั้นงั้นเชิญทางนี้ได้เลย
คุณป้าบาบายาก้าคะ คุณป้าบาบายาก้าคะ อยู่ไหมคะ
ใคร ใครมาเรียกค่ะ กำลังปั่นได้เพลินๆ แต่เอ๊ะ ได้กลิ่นเด็กแถวนี้ หา เด็ก เด็กทั้งนั้นเลย หน้าตาน่ารักทั้งนั้นด้วย เอ๊ะ แต่เอ๊ะ แล้วเด็กคนไหนกันนะที่มาส่งเสียงเรียกข้าบาบายาก้า เอ๊ะ คนนี้ใช่ไหมเด็กๆ
เออ ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนูคือมาชาค่ะ แม่เลี้ยงของหนูนั่นก็คือลูกพี่ลูกน้องของป้าบาบายาก้า สั่งให้หนูเดินทางมายืมเข็มกับด้ายจากคุณป้าบาบายาก้าค่ะ
หา สั่งให้มายืมเข็มกับด้ายจากข้า รหัสลับของข้ากับลูกพี่ลูกน้องถ้าบอกว่าให้มายืมเข็มกับด้าย ก็หมายความว่าส่งมาให้ข้าจัดการกินเป็นอาหารละสิ ดี ดี ไม่ได้กินเด็กมาตั้งนานแล้ว ได้เลยจ้ะงั้นรอเดี๋ยวนะข้าจะรีบไปตั้งน้ำให้เดือดเออไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะจะรีบไปหยิบเข็มกับด้ายให้เดี๋ยวนี้แหละ เอ๊ะแต่ถ้าเราไปตั้งน้ำเตรียมต้มเด็กนั่น มันก็หนีไปได้สิ เออเอางี้ เพื่อป้องกันไม่ให้หนูหนีไปไหนระหว่างที่ฉันไม่อยู่หนูก็ทอผ้าให้ฉันหน่อยก็แล้วกันฉันได้ยินเสียงทอผ้าจะได้โล่งใจว่าหนูยังอยู่
ค่ะ
เจ้าแมวดำ เจ้าแมวดำมานี่ แกไปเฝ้าเด็กนั่นไว้ให้ดีข้าจะไปต้มน้ำให้เดือดจะได้กินเด็ก โอ้ยคิดแล้วน้ำลายจะหก เฝ้าให้ดีอย่าให้หนีไปไหนล่ะไม่งั้นโดนดีแน่ ไป
แมว
ลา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 ต้มน้ำให้เดือดจะได้กินเด็กลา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 
โอ้ เจ้าแมวเหมียว ทำไมเจ้าถึงผอมอย่างนี้ล่ะ คงไม่มีใครให้อาหารเจ้ากินแน่ๆ
แมว ใช่ สัตว์เลี้ยงบ้านบาบายาก้าไม่มีใครสนใจดูแลให้อาหารหรอก พวกข้าถึงได้ผอมแห้งเหี่ยวกันแบบเนี้ย
อืม ใช่แล้ว ฉันมีขนมปังอยู่บ้างนะ ถ้าเจ้าไม่รังเกียจที่มันแข็งไปสักนิดนึง ฉันยกให้เจ้า
แม
เธอเป็นหญิงสาวที่มีน้ำใจดีงามมาก เออ เธอควรจะหนีไปก่อนที่บาบายาก้าจะกลับมาจัดการกินเธอเป็นอาหารเย็นนะ
โอ้ แย่แล้ว แล้วฉันจะหนีไปได้ยังไง บาบายาก้าสั่งให้ฉันทอผ้าไว้ ถ้าหนีไปนางต้องรู้แน่ๆ
เออเออ เอางี้ เพื่อเป็นการตอบแทนความมีน้ำใจของเธอ ฉันจะไปทอผ้าแทนเธอก็แล้วกัน
ขอบใจเจ้ามากนะแมวเหมียว
ขอให้เธอโชคดีนะมาชา ฉันต้องไปทอผ้าก่อนแล้ว แมว
จะหนีไปไหนข้าต้นไม้หนามของบาบายาก้าไม่ให้เจ้าหนีไปไหนเด็ดขาด
โอ้ ท่านต้นไม้หนาม ท่านดูรกรุงรัง คงไม่มีใครดูแลตัดกิ่งให้ท่านเลยสิ
อย่าว่าแต่ตัดกิ่งเลยแม้แต่ดูแลรดน้ำพรวนดินให้บาบายาก้าก็ไม่เคย
โถ น่าสงสารจัง เออ ใช่แล้ว ฉันมีริบบิ้นอยู่ จะรวบกิ่งที่รกรุงรังของท่าน และผูกด้วยริบบิ้นสีสวยให้ เสียดายที่ฉันไม่มีเวลารดน้ำพรวนดินให้ เพราะบาบายาก้าอาจจะรู้เข้า
โอ้ เจ้าช่างมีน้ำใจดีงามจริงๆงั้นจงรีบไปก่อนที่บาบายาก้าจะรู้เข้าเจ้าแมวดำคงทำด้ายพันกันใหญ่แล้วฟังสิเสียงด้ายพันกันยุ่งเลย
อืม
รีบหนีไปเถอะมาชา
ขอบใจท่านมากนะ ต้นไม้หนาม
ขอให้ท่านโชคดีนะมาชา
มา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  โอ้ยแย่แล้ว ได้พันกันยุ่งเลยแมวแมว
ลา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 น้ำเดือดแล้วจะได้กินเด็ก ฮะเอ๊ะ เสียงทอผ้าหยุดลงแล้วเอ๊ะอ้ายมาชาหนีไปแล้ว เจ้าแมวดำมานี่ ข้าบอกให้แกเฝ้าเด็กนั่นไว้แล้วปล่อยให้มันหนีไปได้ยังไง
เออเออข้าคือว่าเออเออ
เอ้ยมัวแต่เอออาอยู่นั่นแหละทำไมไม่กระจรขวนหน้ามันตอนมันเหน
เออ ข้าทำไม่ได้หรอก มาชาใจดีแบ่งขนมปังให้ข้า ข้าอยู่กับท่านมาตั้งนาน ท่านไม่เคยแม้แต่จะแบ่งเศษผงขนมปังให้ข้าเลย
เอ้ยดูมันพูดเจ้าสิงโตเฝ้าบ้านทำไมแกไม่กัดมันตอนมันเหน
ข้าข้าข้าทำไม่ได้หรอก มาชามีน้ำใจให้กระดูกติดเนื้อข้า ข้าอยู่กับท่านมาตั้งนาน ท่านไม่เคยแม้แต่จะให้กินน้ำต้มกระดูก ให้ข้ากินแต่น้ำต้มหญ้านะ
หน่อย เจ้าต้นไม้หนามล่ะทำไมแกไม่ขวางทางมันไว้ปล่อยให้มันหนีไปได้ยังไง
ข้าข้าทำไม่ได้ มาชามีน้ำใจ รูปกิ่งที่รกรุงรังของข้าแล้วผูกริบบิ้นสีสวยให้ข้าอยู่กับท่านมาตั้งนานท่านไม่เคยดูแลข้าเลย
มันมีดีตรงไหนกันนะ
มีดีที่ใจไงท่าน
มีดีที่ใจใครนอจะไม่รักมีดีที่ใจใครเขาก็เอ็นดูคนมีน้ำใจฉันแกล้งเธอไม่ลง คนมีน้ำใจเรารักรักเธอสุดๆเธอมีน้ำใจมีน้ำใจให้พวกฉัน
เธอมีน้ำใจให้อาหารแบ่งปัน
ก็เธอมีน้ำใจแบ่งขนมกินกัน
เธอมีน้ำใจผูกโบให้เรา
มีดีที่ใจใครนอจะไม่รักมีดีที่ใจใครเขาก็เอ็นดูคนมีน้ำใจฉันแกล้งเธอไม่ลง คนมีน้ำใจเรารักรักเธอสุดๆ มีดีที่ใจใครนอจะไม่รักมีดีที่ใจใครเขาก็เอ็นดูคนมีน้ำใจฉันแกล้งเธอไม่ลง คนมีน้ำใจเรารักรักเธอสุดๆเธอมีน้ำใจมีน้ำใจให้พวกฉัน
เธอมีน้ำใจให้อาหารแบ่งปัน
เธอมีน้ำใจแบ่งขนมกินกันนะ
เธอมีน้ำใจผูกโบให้เรา
มีดีที่ใจใครนอจะไม่รักมีดีที่ใจใครเขาก็เอ็นดูคนมีน้ำใจฉันแกล้งเธอไม่ลง คนมีน้ำใจเรารักรักเธอสุดๆมีดีที่ใจใครนอจะไม่รักมีดีที่ใจใครเขาก็เอ็นดูคนมีน้ำใจฉันแกล้งเธอไม่ลง คนมีน้ำใจเรารักรักเธอสุดๆ
เจ๋ยลืมตัวเต้นด้วยได้ยังไงเนี่ย หยุดข้าไม่อยากได้ยินแล้วข้าจะจับเด็กนั่นกินเป็นอาหารให้ได้ โอ้ ด้วยอิทธิฤทธิ์ของไม้กวาดบาบายากา จงพาข้าไปหามาช้าเดี๋ยวนี้
บาบายาก้า อย่า อย่าเลย ไปเดี๋ยวนี้นะ
มาชาหนีออกไปในป่า ต้นไม้ต่างพร้อมใจกันโน้มกิ่งมาขวางทางไม่ให้แม่มดตามมาได้ แต่แม่มดบาบายาก้ามีฟันเหล็กที่แหลมคม นางจึงใช้ฟันของนางกัดต้นไม้จนหมด ฟันของนางจึงหลุดร่วงสร้างความเจ็บปวดมาก
โอ้ยแย่แล้วบาบายาก้าตามข้ามาทันแล้ว
โอ้ยฝันข้าร่วงหมดปากเลย พอเจ้าต้นไม้โน้มกิ่งมาช่วยเจ้าไว้แต่ลืมไปว่าข้ามีฟันเหล็กที่แหลมคมโอ้ยข้าใช้ฟันกัดต้นไม้จนฟันหลอหมด โอ้ยปวด อย่าหนีนะ มาให้กินซะดีๆ
โอ้แย่แล้วแม่มดตามเรามาทันแล้ว
ด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งไม้กวาดของบาบายาก้า ข้าขอเสกให้เจ้าเชื่องช้ายิ่งกว่าเต่าแก่ๆ เจ้าจะได้เคลื่อนไหวเชื่องช้าแล้วจะได้หนีข้าไม่รอด ข้าจะได้จับกินเป็นอาหารโอ้ เพียง โอ้ อะไรกันนี่ ไม้กวาดนี่เสกโดนข้าเองเหรอนี่
ฮะเราไม่เป็นอะไรแล้วเราปลอดภัยแล้ว
อ๋อ อะไรกันนี่ นี่เวทมนต์ของข้าสาบข้าเองเหรอนี่ ข้าเชื่องช้ายิ่งกว่าเต่าแก่ๆแบบนี้ แล้วฟันยังหลอหมดปากแบบนี้ต่อไปจะจับเด็กกินเป็นอาหารได้ยังไง แย่แน่ อดตายแน่เรา